สวัสดีเขาเลยนะคะ เขาจะมารีวิวสกุชชี่กันค่ะ สามารถขอมาได้เลยนะคะทุกคนไปกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นสกุชชี่ของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นลาบูบูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนะของเขา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโดนัทนะคะ ไม่ค่อย slow อันนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นเสือนะคะ ก็ slow นิดนึงนะคะ แล้วก็อันต่อไปนะคะ เออมาเป็นตัวนี้ไปก่อนนะคะ อืม ตัวนี้ก็ไม่ค่อย slow เหมือนกันนะคะ แล้วแถมเอ่อตัวน้องขาดด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ คือตัวของน้องเขา ไม่ slow เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นเอ่ออะไรไม่รู้อะใครรู้ก็คอมเมนต์มา อันนี้ก็จะเป็นแบบ ก็จะเป็นอะไรนะ เหมือนองุ่นไม่ใช่มันมีหูด้วย นี่หูมันอยู่นี่ทุกคน ใครที่ติดตามเราน่าจะเห็นหูน้องขาดแล้วตัวนี้ slow มาก slow มากๆ slow แบบพูดไม่ออก โอเคนะคะทุกคน อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคราบเค้ก ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลาบูบูเหมือนเดิม แต่เป็นลาบูบูสีขวาหรอก ทุกคนมันขาด แล้วมีอีกอันด้วยนะคะทุกคน คือสกุชี่เนื้อกระดาษ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะ อะไรละ เฟรนช์ฟรายนะคะทุกคน เป็นแบบแมคโดนัลล์นะคะ เป็นคิตตี้นะคะ สี่สิบเก้าบาท คือกด คือน้องเนื้อดีมาก เดี๋ยวให้ฟังเนื้อน้องนะ คือแบบเนื้อน้องโคตรดีเลยอะทุกคน ได้ยินไหม นี่นะคะข้างหลังน้องก็จะเป็นแบบนี้ กลิ่นไม่หอมเลย อันสุดท้ายนะคะเป็นโดนัทเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นโดนัทเหมือนเดิมนะคะทุกคน แต่เป็นคนละโดนัทนะคะ ไม่รู้น้องชื่อโดนัทอะไร ได้มาจากร้านทุกอย่างสิบบาทนะคะ สี่สิบเก้าบาทเหมือนกัน ได้มาพร้อมกับเฟรนช์ฟรายเลยนะคะทุกคน แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะทุกคน เนื้อน้องโคตรดีเลยอะ slow ด้วย อันนี้ชอบเล่นสุด ดูของน้องนะ ว้ายตก ทุกคนขออภัยด้วยนะคะที่มีเสียงจาม ขออภัยด้วยนะคะที่มีเสียงจาม โอเคนะคะมาดูค่ะ มาดูข้างหลังค่ะ ข้างหลังน้องนะคะ ตรงหูข้างหลังน้องคือแบบ เป็น แบบนี้ไปดู เออยังไม่หมดนะคะ อันนี้หมดแล้วนะคะ เป็นสกุชี่เนื้อเนื้อสกุชี่นะ ดูข้างยาวอะสกุชี่เนื้อสกุชี่ปะ ไปดูบ้างสกุชี่เนื้อสกุชี่นะคะทุกคน ค่ะยังไม่ได้ใส่เสื้อเลยเพราะว่าเพิ่งอาบน้ำดู ดูค่ะ ดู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  โอเคนะคะ เขาก็มาทำวันนี้ก่อนนะคะ ก็เลย เดี๋ยวไม่แต่งตัว อ่ะโอเคค่ะ อันนี้ เนื้อสกุชี่ก็หมดแล้วนะคะ มีเท่านี้นะคะสกุชี่ของเขานะคะ ที่เป็นเนื้อสกุชี่ ไปดูสกุชี่เนื้อกระดาษกันเลยค่ะ เขาทำได้เยอะมาก นี่นะคะสกุชี่เนื้อกระดาษ เดี๋ยวขอแป๊บเดี๋ยวไปแป๊บนึงเดี๋ยวมานะคะ ทุกคนไปใส่ชุดก่อน นี่นะคะ เขาก็ได้ไปที่ตั้งกล้องแล้วนะคะทุกคน <coughs> เขานะคะได้เป็นที่ตั้งกล้องมานะคะ ที่จริงไม่ได้ตั้งใจจะหามานะคะ แต่ก็ เดินไปเจอแล้วก็เอามาตั้ง โอเคนะคะ ขอปรับนิดนึง โอเค ได้ เดี๋ยวนะ โอเค แกะไม่ออกทุกคนเห็นแบบแบบแล้วใช่ไหมเอ๊ะ อืมเห็นอะไรไหม อืม เยอะมาก รีวิวทีละอันเลย โอเคนะคะรีวิวทีละอัน ก็คือ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นชีสเลยนะคะก็ทำไม่ค่อยสวย ก็ห่อกันมาได้เลยนะคะ อันไหนไม่มีนะคะ เดี๋ยวก็จะมาหาอันนี้ให้ดูเลยต่อไปนะคะก็จะเป็นเลนะ เลอันนี้ก็ เป็นรสมะนาวคือแปลกมาก เนี่ยทุกคน รสมะนาวดู นี่เป็นแบบ ให้ดูเลยนะคะว่า หน้าตาเลเป็นยังไง คือสีเขียวเข้ม อ๋อไม่ใช่สีเขียวเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นน้อง เออ น้องอนุค่ะน้องอุนจิ นี่ไม่สโลแข็งก็แข็ง ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นฟัน เป็นฟันนะคะทุกคน ฟันขาวมาก อาจจะไม่ได้เท่ากันนะคะทุกคน ดูไม่ได้เท่ากันอะ ที่จริงตั้งใจจะทำเป็นอันใหญ่แต่ว่าคิดว่ามันไม่เท่ากันก็เลยไม่ทำนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขวดนมนะคะ สวยมาก ตัวชอบตรงเนี้ยที่มันเป็นขีดเนี่ย ชอบมากและชอบอันนี้ที่สุดเลย คือทำสวยมาก คิดว่าไม่คิดว่าตัวเองจะทำสวยขนาดนี้ด้วย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเอ่อองุ่นนะคะ ที่ไม่เห็นสระอุค่ะสระอุ โดนตัดออก นี่นะคะ น้อง ก็จะประมาณนี้ โอเค อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคุกกี้นะคะ เห็นที่มันยับอย่างนี้เพราะว่า ที่มันยับอย่างนี้นะคะเพราะว่า เออเราเนี่ยเล่นแบบแบบขยันอย่างเงี้ย มันยับ แล้วก็นม ไม่รู้นมจะขาดหรือยัง โอเค น้องยังไม่ขาด อันแรก อันต่อไปเลย เป็นเออแตงโมนะคะแตงโมเรามีสองอันนะคะ อันนึงก็จะเป็นแบบผ่าแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบหน้าของมัน หน้าตาข้างนอกของมันนะคะ ข้างในของมันเดี๋ยวจะหาให้น้องทีหลังนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลต <coughs> อันนี้คิดว่ามันตัวใหญ่แต่ว่ามันเล็กมาก เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะ มันเท่ากัน ดูทุกคน ดูอันต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ดังโง ต่อไปนะคะก็เป็นดังโงนะคะ ต้องทำอย่างนี้เท่านั้นนะ ถึงมันจะแบบ จะเล่นได้ เพราะว่า ใส่ มันเหมือนปั๊บอิด กด แล้วก็กด กด โอเค ต่อไปนะคะเป็นไอศครีม อืม อันต่อไปนะคะ เขาก็จะ เป็น โอ้ my god นี่นะคะ น้องก็จะเป็นขนมไข่มุก ไข่มุกนะคะทุกคน ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ หลอดเหมือนจะขาด หลอดน้องเหมือนจะขาดเลย แล้วก็อันนี้อมยิ้มนะคะ อืมอันนี้ขี้เกียจทำมากก็เลยไม่ทำ ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานไปนะคะเพราะว่ามีเรียน แล้วก็ เออเราลืมบอกกันนะคะว่าเราอะจะมาทำคลิปทุก วันเอ่อเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลเต็มอะไรพวกนี้เขาก็จะไม่ ไม่ได้ทำอืมอืมใช่ค่ะทุกคนเขาจะทำเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำแข็ง เป็นก้อนน้ำแข็งเลย คืออยากบอกพี่หมิวไฟแฝดมากว่าเราเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี ตัวยงเลยอะเราอะ อยู่จังหวัดเดียวกันแต่พี่เขาไม่รู้อยู่อำเภออะไร ถ้าพี่เห็นคลิปนี้หนูแบบหนูอยากจะบอกพี่ว่ามาหาหนูที่รัตภูมิได้ไหม หนูอยากเห็นพี่ตัวจริงมาก โอเคนะคะอันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะ จะมาเล่าเรื่องเพลินนะคะใครอยากให้เราเล่าเรื่องนะ คอมเมนต์มาแล้วก็บีบสกุชชี่ไปด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็นพิซซ่า ถ้าใครอยากให้เราเล่าเรื่องแล้วก็ พูดไปด้วยนะคะแบบเล่าเรื่องไปด้วยนะคะคอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยนะคะทุกคน อืมโอเค อันต่อไปนะคะก็จะเป็น ครับอ๋อไม่ใช่ครับเค้กสิ โอ้ใช่ใช่ครับเค้กถูกต้อง แล้วบ้านเราไม่มีนุ่นค่ะเอาเป็น เอาเป็นถุงไปก่อนนะ เอาเป็นถุงไปก่อนเพราะว่าบ้านเราไม่มีนุ่น เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีนุ่นตกลงมาจากต้นไม้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาให้นะบ้านเรามีนุ่นนุ่นด้วย นี่ก็เป็นนุ่นนะคะเราลืมเขียนตัวข้างหน้านะคะขอไปด้วยนะคะ เขียนผิดลืมเขียนตัวข้างหน้า โอเคนะคะอันนี้ก็สวยอยู่นะ ตัวจริงแบบของจริงสวยมาก สีสดมากนะคะเป็นสีมันเตอร์อาร์ต เป็นสีไม้เนี่ย ต่อไปนะคะ ขนมปังอันจิ๋วมาก อันนี้ไม่ค่อยสวย ข้างหลังก็ที่จริง อยากจะทิ้งมาก แต่เสียดายเพราะว่ามีเราเห็นใน ติ๊กต็อก อะคนอื่นเขาห่อขนมปังเยอะมาก ก็เลยไม่อยากทิ้งนะคะ อันต่อไป ไม่เอาดีกว่า เอานี้ดีกว่า เป็นแอปเปิ้ล ต้องเป็นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแห้ ไม่ใช่นะคะอยากเล่น เสียงเราก็จะเบาๆหน่อย ต้องเปิดเสียงแบบถึง หนึ่งร้อยเลย โอเคนะคะแอปเปิ้ล ไปนะคะแตงโมอันนี้เลย นี่ทุกคน เนี่ยค่ะแตงโมอันนี้เลย ที่เราพูดเมื่อกี้ ต่อไปนะคะสตรอเบอรี่นะคะเป็นสตรอเบอรี่มรกต โอเคนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย